สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ดูดวงปี 2568 ราศีกรกฎ หมอช้างทักดวงเงินเจอแสงสว่าง มีจังหวะความมั่งคั่งสำหรับชาวราศีกรกฎ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ในปี 2568 หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ทำนายดวงชะตาไว้ดังนี้ การงาน ปีนี้คุณจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง โดยเฉพาะงานอิสระจะส่งผลดีมากอย่างไรก็ตามช่วงครึ่งปีแรก อาจต้องเผชิญกับความพยายาม และความเหนื่อยยากมากขึ้น แต่ความสำเร็จจะปรากฏชัดเจนในช่วงครึ่งปีหลังนอกจากนี้ ควรระวังการสื่อสาร และการพูดจาการพูดตรงเกินไปอาจส่งผลเสียได้การเงิน คุณจะพบแสงสว่างและโอกาสในการทำเงินมากขึ้น มีจังหวะแห่งความมั่งคั่งเข้ามาควรวางแผนการหมุนเงินให้ดี เพื่อใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามาอย่างเต็มที่ความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนที่มีโปรไฟล์ดี และน่าสนใจส่วนคนที่มีคู่แล้ว มีลุ้นที่จะลั่นระฆังวิวาห์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นคำแนะนำเพิ่มเติม ควรระวังการมีประเด็นปัญหากับผู้ใหญ่ หรือเจ้านายโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกการสื่อสารที่ไม่ระมัดระวัง อาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ โดยรวมปี 2568 เป็นปีที่ชาวราศีกรกฎจะมีโอกาส และความสำเร็จในหลายด้านหากเตรียมตัวและวางแผนอย่างดี จะสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ